บอกเดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักก็เดินมา วันรุ่งขึ้นมาเลย เอาเหยื่อมาอ่อยปลา ถังนึง
ทำไมไม่ดิ้นเลย ปลาตายหรือเปล่า
<laughs> วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
คันเบ็ดไม่กระดิกเลย
เอ๊ะ ปลานิลนี่เหรอ
ไม่ต้องห่วงคัน
นิลแว้นดิ
ไม่น่าจะใช่
อยากให้มัน
ตะเพียน <laughs> บ่สู้มืออีกหน่อยเนาะ
มานี่ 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 คันที่สอง มาสอง มานี่ มานี่ ข้ามมานี่
เออ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม ถึงบอกว่าอย่าปล่อยมัน
ตะเพียน ตะเพียนน้อย
มาเลย
ทันยัง หลุดเลยวะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ดึงมาเลย โอ้ เกาะสองดวงเลย
เอา ปล่อยลงไป
เอา ปล่อย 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 ปล่อยมาทางนี้ก็ได้
แหม อารมณ์ดีจังเลย เกาะสองดวงอะ เอาปลาขึ้นมาก่อนเถอะพ่อเอ้ย
เล่น มีเล่นอีก
เดี๋ยวก็ได้เกล็ดนั่นน่ะ
ดูลักษณะการวิ่งของมัน ต้องดูลักษณะการวิ่งเวลามันวิ่ง
แต่ถ่ายคลิปไว้ เออ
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 ถ้าเรายกหัวมันขึ้นน้ำสักปั๊บ มันไม่กล้าดิ้น
เออ
แดกพอแล้วก็แดกซะ
โอ้ แค่มาตกปลานี่ก็บาปพอแรงนะ ทรมาน ทรมานปลาอีก
พรุ่งนี้วันพระมาไหมเนี่ย
ฮะ
วันพระพรุ่งนี้มาไหมเนี่ย <laughs> ทำบาปขึ้นกว่าใช่ไหม
ต้องหนีพระมา
ปลากินดีกว่าว่าทำได้อีก
ไม่ค่อยถูกกับพระบอกตรง ไม่ชอบ เท่าไหร่ ทำบุญทำทาน
ทำไม่ค่อยได้ใช่ไหม
เราทำทานดีกว่า ทำทานเห็นเห็น เขามีหรือไม่มีไม่รู้ ทำทานไปเลย แต่พระเนี่ยดิ <laughs> มา คนละ 100 200 ที่ไหนได้ พระมีเงินเป็นล้าน
โอ้ย เยอะกว่าเราอีก มีกินมีใช้กว่าเราอีก